สวัสดีครับผมพบกับพวกเราแล้วนะครับกับพวกเราถ่ายโอเวอร์นะครับผมก็ วันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดที่เรียกว่ากักตัวฮะ โอเค ก็ยังอยู่ในช่วงกักตัวนะฮะก็วันนี้เราจะมาทำเจ้าตัวนี้ MG Gundam Exia นะฮะอันนี้เป็น Exia เวอร์ชัน Original นะฮะ Original กล้องไม่โฟกัสเลย แป๊บ โอเค Exia Original นะฮะ ก็ตัวเนี้ยที่จริงผมจะไม่ทำตัวนี้หรอกผมจะทำตัวนี้ นี่เอ้าหลุด Accident นิดนึงนะฮะขออนุญาต โอเค วันนี้เราจะมาทำเจ้าตัวนี้MG Gundam Exia Repair 2 นะฮะเอ้ย Repair เฉยๆฮะ Repair ขั้นล่างหนึ่งนะฮะ ก็ ต่างกันไงใช่ไหม อันนี้ร่างเวอร์ชั่นปกติกับร่างผ้าคลุม คนน่าจะรู้แหละว่ามันโผล่มาอะไรยังไงตอนไหน โอเคตัวนี้นะฮะผมจะทำให้มันเป็นสภาพแบบเขาเรียกว่าอะไร สภาพผ่านศึกหรือว่าลบนะฮะก็จะแต่งให้มันแบบ detail เหมือนคราบสงครามอะไรพวกเนี้ยเยอะๆฮะ ก็ ไม่พูดมากทำเพลงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปทำเหมือนตัวเขาเรียกอะไรตัว F91 เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ โอเคก็ทำประมาณทรงตัว F91 ที่เคยทำไปฮะแต่ว่าน่าจะทำให้ดูดีกว่านะฮะ ก็พอทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูว่าbefore after มันต่างกันขนาดไหนระหว่างที่ <coughs> แต่งแล้วแล้วก็ยังไม่แต่งนะฮะ โอเคคงไม่พูดมากคำเพลงแล้วงั้นเราเดี๋ยวเราไป ลอก decal ลอก decal สติกเกอร์ decal ออกแล้วก็เริ่ม ตกแต่งกันเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นไป โอเคครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกับของที่ทำดองมานานตั้งแต่ติดโควิดกับเจ้านี่ฮะExia Repair 1 มั้ง ตัวนี้ผมไปโมให้มันเป็นคราบเหมือนแบบว่าลุยสงครามผ่านสนามรบมาเนาะเห็นได้ว่าผมทำสีทวินไดนี่ผมทำให้มันเป็นสเก็ตเขียวนะแต่ พยายามที่สุดแล้ว เนี่ยฮะประมาณเนี่ยฮะก็จะเห็นได้ว่าผมพยายามใส่พวก รอย damage หรือ detail ผมไม่ได้ทำการอะไรเขาเรียกขัดนะผมพยายามแต้มสีให้แล้วก็ทาพวกสีเงินให้มันแบบว่าเหมือนเป็นรอยเหล็กอะไรพวกนี้นะก็จะมีนี่พวกขาเนี่ย พยายามเก็บ detail สีพวกเนี้ยให้มันดูเหมือนแบบว่าเป็นคราบที่ไปผ่านสมรภูมิมาเนาะ เนี่ยเห็นไหม detail สีที่ผมใช้จะเป็นสีเทาสีน้ำตาลแล้วก็สีดำแล้วก็สีเงินนะสีหลักๆแล้วก็เนี่ย พยายามทำให้พลาสติกเดิมที่มันขาวๆก็พยายามให้มันแบบให้มันเหลืองๆอะ ส่วนพวกผ้านี่ผมก็พยายามเก็บให้มันแบบว่าดูเลอะเห็นไหม เนี่ยพยายามให้มันไม่ใช่โทนเดียวอ่ะพยายามให้แบบมันมีสีเลอะๆอ่ะ เนี่ยผ้าเล็กผ้าใหญ่เนาะ แขนแล้วก็ตัวดาบเนี่ยผมก็ไปเก็บแบบให้มันมีรอย damage อะไรพวกนี้นิดหน่อยเนาะ ก็สวยๆงั้นเดี๋ยวเราไปรวมร่างกับเจ้างั้นเราไปรวมร่างเจ้าตัวนี้กันเนาะแป๊บเดียว ชิงนี่นะครับผมกับเจ้าตัวExia Repair นะครับผมก็ ทำคราบ damage ทำทุกอย่างแล้วโดยรวมก็ถือว่าเห็นไหมฮะท่านผู้ชมลองติดูว่าผมทำโอเคไหมทำสวยไปไหม หรือว่าต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ติเตียนมาได้นะฮะเนี่ย นี่อุ้ยล้ม <laughs> โอ้ยพังหมดแล้วพังหมดแล้วเดี๋ยวนะ โอเค ก็ ตัวนี้ Exia ฮะรู้สึกว่าตรงข้อขาเขารู้สึกมันเป็นแบบ ยืนยากนิดนึงแต่ว่าโดยรวมก็โอเคก็เนี่ยสวยๆฮะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วเนาะผมก็มาโชว์ของเนี่ยเห็นไหม เนี่ยร่อง detail พวกเนี้ยไม่ค่อยเห็นหรอกก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆแหละแล้วเดี๋ยวเราไปชมภาพถ่ายสวยๆของเจ้าตัวExia Repair กันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปแพนภาพสวยๆของเจ้าตัว Exia กันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไป
邪魔をするな。もらった。俺はまだ。
ここは俺の距離だ。破壊する。みんなに合わせる。ここで止まるわけには。行くぞ。速攻でやる。力を貸してくれ。引き受けよう。了解した。了解。邪魔をするな。
倒してみせる。
分かっている、ロックオン。俺は変わる。俺自身を変革させる。